แอป Blood Oxygen ช่วยเราสามารถรู้ระดับออกซิเจนในเลือดได้จากข้อมือของเราเองโดยตรง แบบง่ายๆเลย วันนี้เรามาวัดกันดูครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้ กิจจาครับ คนเรามีชีวิตอยู่ได้ด้วยสองระบบสำคัญของร่างกาย อันแรกเลยก็คือระบบหัวใจและหลอดเลือด ส่วนอันที่สองก็คือระบบหายใจครับ เริ่มต้นที่หัวใจของเราจะรับเลือดแดงที่เติมออกซิเจนจากปอด แล้วก็สูบฉีดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย หลังจากนั้นก็จะรับเลือดดำจากร่างกาย ส่งกลับไปเติมออกซิเจนที่ปอด เป็นวงจรต่อเนื่องตลอดชีวิตของเราครับ ออกซิเจนในเลือดคืออะไร ระดับออกซิเจนในเลือดแสดงถึงเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนที่เม็ดเลือดแดงสามารถนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย การรู้ว่าเลือดของเราสามารถทำหน้าที่สำคัญนี้ได้ดีเพียงใด ก็จะช่วยให้เราเข้าใจถึงสุขภาพโดยรวมของตัวเราเองได้ครับ การวัดค่าออกซิเจนในเลือดด้วยแอป Blood Oxygen การวัดออกซิเจนในเลือดด้วย AppleWatch ทำได้ง่ายๆมากเลยครับ อันดับแรกเพื่อนๆตรวจสอบก่อนว่า AppleWatch สวมกระชับพอดีรอบข้อมือของเรา จากนั้นให้วางแขนในแนวราบ เช่นวางบนโต๊ะนิ่งๆแบบนี้ แล้วเพื่อนๆเปิด AppleWatch หาไอคอนสีขาวที่มีเส้นวงกลมสีแดงฟ้า อันนี้ครับ เพื่อนๆแตะที่ไอคอน เครื่องก็จะทำการวัดผล เราจะเห็นตัวเลขนับถอยหลัง สิบห้า วินาที เพื่อนๆอยู่นิ่งๆนะครับ ระหว่างที่เขากำลังนับถอยหลัง เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็จะเห็นผลออกซิเจนในเลือดของเราแสดงขึ้นมา การแปลผล Blood Oxygen คนส่วนใหญ่จะมีระดับออกซิเจนในเลือดที่ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ในตัวอย่างของผมวัดได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าปกตินะครับ แต่หากผลของเพื่อนๆต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจเกิดได้ทั้งจากร่างกายของเราผิดปกติจริงๆ หรืออาจเกิดจากการวัดที่มีเทคนิคผิดพลาดก็ได้ครับ สิ่งแรกที่แนะนำเมื่อระดับออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือสังเกตว่าเรามีอาการผิดปกติหรือเปล่า เช่น มีไข้ มีอาการไอ รู้สึกทำอะไรแล้วเหนื่อยง่ายกว่าเดิม รู้สึกหายใจไม่อิ่ม แน่นหน้าอก ตัวบวม ขาบวมหรือเปล่าครับ แต่ถ้าเรารู้สึกปกติแข็งแรงดี ไม่มีอาการดังกล่าวข้างต้น เรามาลองทบทวนกันดูครับ ว่าเทคนิคของเรามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า แล้วก็ลองวัดกันใหม่ดู
Okay.
เทคนิคการวัดออกซิเจนในเลือดที่ผิดพลาดได้บ่อย สิ่งแรกที่เจอบ่อยที่สุดก็คือเราวางแขนไม่นิ่งครับ แนะนำให้เพื่อนๆวางแขนบนโต๊ะ หรือบนตักของเราในขณะวัด ให้ราบและนิ่งที่สุด รวมถึงต้องไม่กำมือ ไม่กำหมัดขณะวัดนะครับ จากนั้นเพื่อนๆลองตรวจสอบ Apple Watch บนข้อมือว่าไม่หลวมเกินไป สายควรกระชับพอดีแบบสบายๆ และที่สำคัญส่วนหลังของ Apple Watch จะต้องสัมผัสกับข้อมือของเราแบบราบเรียบนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจมีกระดูกข้อมือที่นูนมากกว่าปกติ ทำให้ผิวด้านหลังของ Apple Watch ไม่สัมผัสเรียบไปกับผิวหนัง ถ้าเป็นแบบนั้นแนะนำเพื่อนๆเลื่อนนาฬิกาลงมาจากจุดเดิมประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ก็จะแก้ปัญหานี้ได้ อีกสิ่งที่อาจส่งผลกระทบต่อการวัดออกซิเจน คือรอยสักบางประเภทครับ ลองเปลี่ยนไปใส่ข้อมืออีกข้างที่ไม่มีรอยสัก แล้ววัดดูใหม่อีกทีนะครับ สำหรับปัจจัยสุดท้ายคืออัตราการเต้นของหัวใจครับ หากหัวใจของเพื่อนๆเต้นเร็วเกินไป โดยเฉพาะเมื่อเร็วกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งต่อนาที ก็จะส่งผลต่อประสิทธิภาพการวัดออกซิเจนในเลือดโดย Apple Watch ครับ การดูข้อมูล Blood Oxygen จากแอป Health การวัดออกซิเจนในเลือดทุกรายการ ไม่ว่าจะเป็นเรากดวัดเอง หรือว่าวัดในขณะที่เรานอนหลับ ข้อมูลจะได้รับการบันทึกไว้ในแอปสุขภาพใน iPhone ของเราครับ เริ่มต้นเพื่อนๆเปิดแอป Health ที่เป็นไอคอนสีขาว มีหัวใจสีแดงอันนี้ครับ จากนั้นเพื่อนๆคลิกที่ไอคอน Browse ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมสี่อัน อยู่ด้านมุมขวาล่างครับ จากนั้นเพื่อนๆเลื่อนไปที่แถบ Respiratory หรือภาษาไทยคือระบบทางเดินหายใจครับ เพื่อนๆจะเห็นข้อมูลของออกซิเจนในเลือดที่เราวัดไว้เมื่อครู่นะครับ เป็นไงบ้างครับ การวัดออกซิเจนในเลือดด้วย Apple Watch ง่ายเนาะ ถ้าเพื่อนๆยังมีข้อสงสัย สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับ ก่อนจากกันไป ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่อง DRK Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ